ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และท่านพโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับเวลานี้ ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ตอนนี้ไปก็เป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลายจะรับการศึกษาในด้านการปฏิบัติพระกรรมฐาน สำหรับในระยะนี้ เป็นระยะที่ท่านทั้งหลายศึกษาในด้านอานาปานุสติกรรมฐาน ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงสนใจกับอานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติ สำหรับกรรมฐานกองนี้ผมจะพูดละเอียดกว่ากองอื่นๆเพราะว่าเป็นแบบแผนที่มีความสำคัญ สำหรับกองต่อไปก็จะพูดโดยย่อ คำว่าสนใจกับอานาปานุสติกรรมฐาน ก็หมายความว่าจะนั่งอยู่ก็ดี จะเดินอยู่ก็ดีจะยืนก็ดีจะนอนก็ดี เอาจิตไปสนใจกับลมหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ว่าหายใจออก เวลาหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ อย่างนี้เป็นแบบหนึ่งคือแบบของมหาสติปัฏฐานสูตร สำหรับในแบบกรรมฐาน40เวลาหายใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูก กระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ เวลาหายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมฝีปาก ถ้าคนมีริมฝีปากเชิดจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบริมฝีปาก ถ้าริมฝีปากงุ้มจะมีความรู้สึกว่าลมกระทบจมูก ถ้ามีความรู้สึกสามฐานก็แสดงว่าการทรงอานาปานุสติกรรมฐานของท่านเริ่มใช้ได้ ผมใช้คำว่าเริ่มใช้ได้ เพราะว่ายังใช้ไม่ได้เต็มที่ ถ้าจะใช้ให้ได้เต็มที่ก็ต้องมีความรู้สึกว่าลมหายใจเบาลง แต่ว่าอย่าไปผ่อนลมหายใจ ให้เกิดความรู้สึกเอง และก็ในที่สุดไม่มีความรู้สึกว่าหายใจ ถ้าไม่มีความรู้สึกว่าหายใจนี่เป็นอาการของฌานสี่ ฉะนั้นอาการที่ท่านทั้งหลาย พากันพยายามรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกตามเป็นปกติ ก็จะเป็นการห้ามจิตไม่ให้ไปยุ่งกับนิวรณ์ห้าประการ และก็จะเป็นการห้ามจิตหรือว่าป้องกันจิตไม่ให้ไปยุ่งกับอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งหมด หลังจากนั้นจิตของท่านก็จะประกอบไปด้วยปัญญา ต่อนนี้ไปจิตก็จะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้เข้าถึงวิปัสสนาญาณ ฉะนั้นขอท่านประโยคาวจรทุกท่าน จงอย่าทิ้งอารมณ์การรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเสีย ถึงแม้ว่าท่านจะทำกองอื่นก็ตามต้องขึ้นอานาปานุสติก่อนเสมอ ความจริงเรื่องของพระโสดาบัน ผมก็คิดว่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อคืนที่แล้ว แต่มาวันนี้มาคิดได้ว่าความจริงเรื่องการเขาเป็นพระโสดาบันนี่เป็นยาก ที่ว่าเป็นยากก็เพราะว่าจิตดวงเดิมของเรา มีการคบหาสมาคมกับอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่เสมอ ฉะนั้นจึงขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่ง หรือว่าย้ำอีกวาระหนึ่ง คือการย้ำนี่ผมจะขอเอา ความประพฤติด้วยการแนะนำของลัทธิฝ่ายตรงกันข้ามมาใช้ ความจริงเขาจะเป็นลัทธิอะไรก็ตามถ้าของเขาดีเราก็ควรนำมาใช้ <coughs> ลัทธิอันนี้เขาจะเรียกว่าลัทธิอะไรไม่สำคัญ สำคัญอยู่ตัวที่การประพฤติปฏิบัติ เขาแนะนำกันว่าอย่างนี้ เด็กๆในสมาคมนั้นเขาแนะนำว่าจงลืมพ่อจงลืมแม่จงลืมครูบาอาจารย์ ลืมพระมหากษัตริย์ลืมทุกอย่างเสีย เรามีความต้องการอย่างเดียวคือสังคมนิยม นี่ประการที่สอง โตขึ้นมาแล้วเมื่อถือปืนเข้าต่อสู้หวังจะยึดพื้นที่ เขาก็แนะนำว่าจงติดเกาะติดประชาชน หมายความว่าประชาชนอยู่ที่ไหนเกาะติดที่นั่น ไม่ทำตนให้เป็นศัตรูกับประชาชนทำตนให้เป็นมิตรกับประชาชน รายการที่สองเกาะติดพื้นที่ พื้นที่ที่ใดที่เรารักษาอยู่พื้นที่นั้นเราจะไม่ยอมให้เป็นที่อยู่ของข้าศึก หมายความว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายตรงกันข้ามเข้ามายุ่งกับพื้นที่นั้นได้ ประการที่สามเกาะติดกองทัพนั่นหมายความว่าคู่ต่อสู้ของเราอยู่ที่ไหนเราจะเกาะติดที่นั่น ไม่ยอมถอยเด็ดขาด แล้วต่อมาคติเขาก็มีว่ามึงมากูมุด มึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตาม อันนี้เป็นคติของเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นคติการเมืองหรืออะไรก็ช่างเถอะ เรามีความต้องการอย่างเดียว นำนโยบายของเขามาใช้ในด้านธรรมะของเรา คำว่าลืม อันนี้ผมจะพูดเฉพาะขั้นพระโสดาบัน อันดับแรกเราก็จะลืมความทรงชีวิตตลอดกาลตลอดสมัยเสีย นี่ความรู้สึกเดิมของเรามีอยู่ว่าเราเกิดมาแล้วเราจะไม่ตาย อารมณ์อย่างนี้เราลืมเสียให้หมด จงมีความรู้สึกใหม่ว่าความเกิดมีขึ้นมาได้ความแก่ความแปรปรวนมันก็มีได้เหมือนกัน ความป่วยไข้ไม่สบายมันก็มีได้ความตายมันก็มีได้ ฉะนั้นเราจะต้องตายแน่อันนี้เราไม่ลืม เราลืมความรู้สึกที่คิดว่าจะไม่ตายเสีย หันเข้ามาหาความรู้สึกว่าเราจะต้องตายแน่ แต่ก่อนที่เราจะตาย เราก็ต้องเกาะติด เกาะติดอะไรเกาะติดความดี ให้ทำความรู้สึกไว้เสมอว่าถ้าเราเป็นคนดี ถ้าตายจากคนเป็นผีเราก็เป็นผีดี ผีดีผีอะไรคือผีเทวดาผีพรหมหรือผีพระนิพพาน เป็นอันว่าดินแดนที่เราจะไปอยู่ไปดินแดนที่มีความสุขมาก ถ้าดีมากก็สุขมากดีปานกลางสุขปานกลางดีน้อยสุขน้อย ดีน้อยสุขน้อยหมายถึงว่าเกิดบนสวรรค์เป็นเทวดา ดีปานกลางหมายถึงว่า เกิดเป็นพรหม อยู่ชั้นพรหม ดีถึงที่สุดดีมากก็หมายถึงว่าตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทเป็นประหาร ไปพระนิพพาน นี่เราต้องเกาะติดความดี เมื่อเกาะติดความดีและความดีที่เราจะพึงเกาะติดตามที่ผมพูดมาแล้ว ก็คือหนึ่งเราไม่ลืมใช้ปัญญาวินิจฉัยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่เราจะเชื่อโดยที่เราไม่ใช้ปัญญาพิจารณาไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ชอบ พระพุทธเจ้าทรงชอบคนที่ฟังแล้วนำไปคิดแล้วก็ทดลองในการปฏิบัติ ในเมื่อทดลองมีผลแล้ว จึงค่อยเชื่อท่าน ฉะนั้นอันดับแรกเราจะเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องอาศัยการพิจารณาเสียก่อน ว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรมีผลจริงหรือไม่ เมื่อแน่ใจว่าดีแน่เราก็เชื่อพระพุทธเจ้าคือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับพระธรรมยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ที่พยายามร้อยกรองพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำไว้เพื่อเราศึกษากัน อันนี้เราก็หมายความเราเกาะติดพระพุทธเจ้าเราเกาะติดพระธรรมเราเกาะติดพระอริยสงฆ์ คำว่าเกาะติดพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสัพพปาปัสสะอกรณัง จึงแปลว่าเธอทั้งหลายจงอย่าทำความชั่วทั้งหมดทั้งกายวาจาและใจ เราเกาะติดคำนี้เราไม่ทำความชั่วทุกอย่าง กุศลสูปสัมปทาพระองค์ทรงสอนว่าเมื่อเราไม่ทำความชั่วแล้วเราจงประพฤติแต่ความดี เราก็เกาะติดตัวนี้สร้างความดีให้เกิดขึ้นในทุกด้านที่พระองค์ทรงสั่งสอนทั้งกายวาจาและใจ 3. สจิตตปริโยทปนังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเธอจงทำใจของเธอผ่องใสจากกิเลส อันนี้เราก็ต้องเกาะติดสมถะและวิปัสสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อ3เป็นด้านของวิปัสสนา ข้อ1เป็นด้านของศีลและสมาธิ ขอโทษข้อ2เป็นด้านของศีลและสมาธิ ข้อ1เป็นด้านการทำจิตให้มีความรู้สึกว่าความชั่วเป็นโทษเป็นทุกข์เป็นภัย เอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัสเหมือนกันอย่างนี้หมด คำสอนอย่างนี้ที่เราจะรู้ได้ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์เป็นผู้นำมา พระสงฆ์รับคำสอนจากพระพุทธเจ้าแล้วจำมาแล้วก็นำมาสอนพวกเราท่านประพฤติปฏิบัติได้แล้ว ฉะนั้นเราจึงเกาะติด ลืมความชั่วเสียทั้งหมด ขึ้นชื่อความชั่วในอดีต ที่มีมาแล้วทั้งหมดเราลืมมันเสีย คือว่าเราไม่หันไปประพฤติความชั่วใดๆทั้งหมดทั้งกายวาจาและใจ เราเข้ามาเกาะติดความดีคือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ดูจริยาของพระพุทธเจ้าที่ทรงปฏิบัติมาอย่างไรเราเกาะติดจริยาแบบนั้น เป็นอันว่าเราเกาะติดแล้วก็ดูพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นพระอรหันต์ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้พระสงฆ์ปฏิบัติอย่างไร เราก็เกาะติดจริยาอย่างนั้นอันนี้เป็นการเกาะติด ต่อมาเราก็เกาะติดอีก เกาะติดอะไรคือเกาะติดศีล ศีลพระมีเท่าไร227ศีลเณรมี10ศีลฆราวาสเอา5เป็นสำคัญ จะปฏิบัติศีล8ก็ได้ แต่ว่าศีล5ต้องถือว่าเป็นสำคัญเพราะว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามี ฆราวาสก็ทรงเพียงแค่ศีล5เท่านั้น สำหรับพระเณรต้องถือว่าศีล227และศีล10เป็นศีลปกติที่เราจะต้องปฏิบัติ จะไปปฏิบัติศีล5ไม่ได้ นั่นก็จงระวังว่าถ้าเราบกพร่องในศีล5ก็หมายถึงว่าศีล10หรือศีล227ไม่มีสำหรับเรา เราเป็นผู้ไม่คู่ควรกับผ้ากาสาวพัสที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุมัติให้กับเรา ฉะนั้นเมื่อเราจะเกาะติดศีล เราจะเกาะติดศีลเราก็ต้องลืม ลืมอะไร อันนี้คุณฟังไว้แล้วก็จำไว้นะ ให้มันเป็นนิทัศนะประจำใจของเรา เราฟังคำสอนกันมากกว่าที่อื่นทั้งหมด แต่ถ้าว่าถ้าจิตใจของท่านไม่สามารถจะลดความชั่วทรงความเป็นพระโสดาบันได้ ผมจะเสียดายเวลาที่ผมแนะนำอย่างยิ่ง คำว่าลืมทั้งหมดเราลืมอะไรเราลืมความโหดร้าย คืออารมณ์จิตที่ขาดความเมตตาปราณีนี่ลืมมันเสีย เรามีแต่อารมณ์จิตที่ประกอบด้วยความเมตตาปราณีเป็นสำคัญ นี่ไม่ได้ว่าเราลืมความโหดร้ายเราก็เกาะติดความเมตตาปราณี อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งข้อที่หนึ่ง สิ่งข้อที่สองลืมมือไว หมายถึงว่าการฉกชิงวิ่งราวการรักการขโมยการยื้อแย่งทรัพย์สินของเขา มือไวหรือใจไวถ้าใจมันช้ามือมันก็ช้า ถ้าใจไวมือมันก็ไว ให้มันไวด้วยกัน เราลืมความมือไวในด้านความเลวเสีย ลืมใจไวในด้านความเลวเสีย ถ้าใจเราไม่ยุ่งกับความเลว มือหรือวาจามันก็ไม่เลวเหมือนกัน นี่การที่จะคิดลักคิดขโมยคิดยื้อแย่งคิดคดโกงทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราลืมมันเสีย เรามีอารมณ์ตรงกันข้ามคือแทนที่เราจะมีความรู้สึกอย่างนั้น เราสร้างความรู้สึกสมัยคือเกาะติดทานการให้ อย่าลืมนะครับ นี่เราลืมลักลืมขโมยลืมทุจริต แต่ว่าเราเกาะติดผลของทานการให้หวังในการสงเคราะห์เป็นสำคัญ อันนี้ทำอารมณ์ของเราให้เกาะติดตัวนี้ไว้ว่าเรามีจิตเมตตากรุณาสงสารคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลาย สงสารเขาเหมือนกับสงสารตัวเรา อันนี้เราใช้อารมณ์เกาะติด คือแทนที่เราจะแย่งจะลักจะขโมยเขาเรากลับเป็นผู้ให้ ตั้งใจคิดว่าจะให้ไว้เสมอ แล้วก็เต็มใจในการให้ ถ้าเรามีวัตถุไม่มีวัตถุเป็นที่ให้เราก็ให้แรงงาน ช่วยแรงงาน ถ้าแรงงานเราไม่มีจะให้เราก็ให้ปัญญาช่วยในการแนะนำ เป็นอันว่าเรากลับใจเจออารมณ์อยากจะได้ของเขากลายเป็นผู้ให้ เราลืมคิดลักคิดขโมยแต่เราเกาะติดในการให้ มันก็เป็นการทำลายป้องกันความชั่วในด้านของศีลที่จะละเมิดศีลเสียได้ในข้อที่สอง ข้อที่สามเราลืมความเป็นคนใจเร็ว คำว่าใจเร็วในที่นี้คือใจลืมคิด เห็นลูกเขาเห็นเมียเขาคนในปกครองเขาในคนในปกครองของเขา เรามีความต้องการอยากสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยา โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตท่านจากท่านผู้ปกครองหรือเจ้าของของเขา นี่เป็นความชั่วที่เราจะต้องลืม เราลืมมันเสีย อารมณ์อย่างนี้อย่าให้มีในจิตของเรา เราก็เกาะติดอารมณ์สันโดษพอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียของเราเท่านั้น ไม่ปรารถนาจะไปล่วงเกินยื้อแย่งบุตรธิดาสามีข้าทาสหญิงชายคนในปกครองของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง คำว่ากาเมนี่ไม่ใช่เฉพาะผัวเขาเมียเขา ลูกเขาหลานเขาเหลนเขาคนใช้เขาคนในปกครองของเขา ถ้าเราเขายังมีผู้ปกครองอยู่เราไม่ได้รับอนุมัติ ไปร่วมรักถึงแม้ว่าจะมีความพอใจในระหว่างซึ่งกันและกันก็จัดไว้เป็นโทษของกาเม นี่การประพฤติปฏิบัติข้อนี้ต้องละเอียดนิดหนึ่ง อันนี้เราก็เกาะติดสันโดษ ถ้าเราเป็นคนโสดก็พอใจในความเป็นโสด เกาะติดความเป็นโสด ต้องการจะแต่งงานก็จะมีความยินดีเกาะติดเฉพาะภรรยาและสามีของเราเท่านั้น ส่วนบุคคลอื่นใดเราไม่ต้องการ สำหรับสิ่งข้อที่สี่ เราจะต้องลืมวาจาสี่สถาน ไม่มีในอารมณ์จิตของเราหนึ่งพูดไม่จริง สองพูดหยาบ สามพูดเยาะแยงยุแยงแต่แข่งแสเขาแตกร้าวซึ่งกันและกัน แตกความสามัคคี สี่พูดวาจาสำรากเป็นที่สะเทือนใจของบุคคลผู้อื่นคือไร้ประโยชน์ อาการสี่อย่างนี้เราต้องลืมมันเสีย ไม่พึงประสงค์จะนำมาใช้ มันจะมีประโยชน์เพียงใดก็ตามทีก็ถือว่ามันไม่ใช่ความปรารถนาของเรา เรามีความต้องการอย่างเดียวคือเกาะติดสัจธรรม เกาะติดความจริงจะพูดอะไรก็ตามจะพูดตรงต่อความเป็นจริงเสมอ แต่การพูดจริงต้องมีความฉลาด ฉลาดในการพูดจริง หมายความว่า ต้องดูกาลดูสมัย ถ้าบางระยะถ้าพูดจริงไปมันจะเป็นโทษแล้วก็ต้องหลบไปสักนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับทำลายประโยชน์ของเขา เราจะต้องลืมคำหยาบที่เราเคยใช้ จะมีวาจาแต่เฉพาะวาจาอ่อนหวานเป็นที่ชื่นใจ เราจะต้องลืมวาจาที่เราจะทำให้บุคคลอื่นเขาแตกแยกซึ่งกันและกัน คือยุให้รำตำให้รั่วยุแยงแต่แข็งแส อันนี้ลืมมันเสีย ใช้แต่วาจาที่สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น และเราจะต้องลืมที่มีความรู้สึกว่าน้ำเมาเป็นของดี คำว่าน้ำเมาเป็นของดีมีประโยชน์เพื่อสังคมเราลืมมันเสีย ก็ติดคิดแต่ว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสุราและเมรัยก็ดี ดื่มเข้าไปแล้วมันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาททำคนให้เสียคน ทำจริยาให้เสียเป็นจริยา คิดว่าคนใดที่มีความประมาทอยู่สมเด็จพระบรมครูท่านกล่าวว่าเป็นคนที่ก้าวเข้าไปหาความตาย ถ้าเราไม่ตายจากชีวิตเราก็ตายจากความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตเรามักจะรักน้อยกว่ารักความดี ฉะนั้นเราก็ต้องเกาะติดอารมณ์อย่างนี้คือเกาะติดอารมณ์ที่เราคิดว่าจะไม่ดื่มสุราและเมรัย และเราก็ไม่ติดมันด้วย เป็นอันว่าจริยาทั้งหมดนี้เป็นจริยาที่คู่ควรแก่พระโสดาบัน นอกจากนั้นเราก็ต้องมีอารมณ์เกาะติดนั่นคือเกาะติดพระนิพพานเป็นอารมณ์ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน เราเกื้อกูลใครพูดดีกับใครสงเคราะห์ใคร เขาจะมีความกตัญญูรู้คุณในเราหรือไม่ไม่สำคัญ เราคิดว่าเราทำทุกอย่างเพื่อการเข้าถึง พระนิพพาน นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการ เป็นอารจิตเราก่อติดพระนิพพานเป็นอารมณ์ เมื่อเราลืมความชั่วเกาะติดความดีอย่างนี้ ความจริงอารมณ์เกาะติดนี่อารมณ์ลืมก็ดีอารมณ์เกาะติดก็ดีมันต้องมีกันนักปฏิบัติทุกท่าน อย่าไปคบค้าสมาคมกับอารมณ์ของความชั่ว ถ้าอย่างนี้เกาะติดจริงๆแล้วท่านทั้งหลาย ไม่เกิน1 เดือน เราได้แน่ ทีนี้เราก็หันไปมองดูภาษิตเขามีว่ามึงมากูมุด มึงหยุดกูแย่มึงแย่กูตีมึงหนีกูตาม ใช่หรือไม่ใช่คงจะใช่นะผมก็จำไม่แน่นัก มึงมากูมุดหมายความว่าอารมณ์แห่งความชั่วต่างๆที่มันจะเข้ามาถึงใจ สมมติว่าสักครั้งหนึ่งเราลืมตัวลืมตน คิดว่าเราจะไม่ตาย คิดว่าเราเป็นคนดี คิดว่าเราไม่ชั่ว ถ้าอารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับใจเราจงนึกว่านี่ศัตรูร้ายมาแล้ว ศัตรูร้ายที่ทำลายความดีมาแล้วเมื่อมันมาเรามุดเสีย มุดไปตรงไหน มันคิดว่าร่างกายเราจะไม่ตายเกิดขึ้นมันมีอารมณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ เราเข้ามุดเข้าไปหามรณานุสติกรรมฐาน คิดว่าลมปราณของเราที่ส่งอยู่นี่เราให้ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตาย ให้ใจออกแล้วไม่ให้ใจเข้ามันก็ตาย เราจะไปเชื่อมันทำไมก็อารมณ์เร็วๆแบบนั้นเรามุดเสีย แทนที่ยอมรับนับถือว่าเราจะไม่ตายเราไม่ยอมคิดคิดว่าวันนี้แหละเราอาจจะต้องตาย ความตายจะมีกับเราขึ้นได้ในที่ทุกสถานทุกกาลเวลา ไม่ใช่ไปรอวันรอคืน ท่านกล่าวว่ามึงมากูมุดอีตอนมึงหยุดกูแย่ พอมึงหยุดกูแย่หมายความว่าอารมณ์ที่มีความทะนงตนไม่เกิดขึ้น อารมณ์ที่คิดประทุษร้ายมีความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติไม่เกิดขึ้น อารมณ์ความทรงความดีทั้งศีลทั้งธรรม ทั้งมรณานุสติกรรมฐานก็ทรงตัวการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มั่นคง ศีลก็มั่นคงอารมณ์ก่อพระนิพพานก็มั่นคง ตอนนี้เรียกว่ามันหยุด กิเลสศัตรูคือกิเลสมันหยุดเราก็แย่ แย่ตรงไหนแย่โจมตีมันเข้าไปกวนมันเข้าไว้อย่าให้มันเกิดขึ้น พยายามเจริญมรณานุสติกรรมฐานโดยใช้ลมหายใจเป็นลมปราณเป็นที่กำหนด พยายามควบคุมอารมณ์ศีลให้ทรงตัว พยายามควบคุมอารมณ์ยอมรับนับถือด้วยปัญญาในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์ พยายามยึดพระนิพพานเป็นอารมณ์ รวมความเราใช้มรณานุสติกรรมฐาน กับพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติอุปสมานุสติกรรมฐาน พร้อมกันไปในคราวเดียวกัน พยายามทำจิตให้มันทรงตัวอย่างยิ่งเพื่อความเป็นพระโสดาบัน ทีนี้มึงแย่กูตี เมื่อเราทรงตัวได้ดีแล้วอย่างนี้มึงแย่กูตีหมายความว่าจับสกายทิฏฐิ ในวิปัสสนาญาณขึ้นมาใช้ พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของมันมันไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงธาตุสี่มาประชุมกันชั่วคราว เมื่อเรามันสลายตัวเราจะต้องไปแต่การไปของเราจะไม่ไปเพื่อความเกิดแก่เจ็บตายในภพใดๆอีก เราจะเป็นผู้สิ้นชาติสิ้นภพตีโลภะความโลภให้พินาศไป ตีราคะความกำหนัดยินดีในกามารมณ์ให้พินาศไป ตีโทสะให้พินาศไปตีโมหะให้พินาศไป การโจมตีแบบนี้คือว่าเข้าถึงพระโสดาบันและจิตทรงตัวตีอันดับ สำคัญให้ถึงอรหันต์เลย ไม่ต้องไปตีเพื่อสกิทาคาอนาคาตีให้มันจบจุด เมื่อมึงแย่กูตีตอนนี้มันก็หนี มันหนีเราตามหมายความเราจะทรงอานาปานุสติกรรมฐานให้เป็นฌานไปเป็นปกติ เราใช้สกายคตานุสกายทิฏฐิในวิปัสสนาญาณ เข้าประหัตประหารโดยจับสังโยชน์10 รายการเป็นที่เครื่องวัดอารมณ์ใจ ว่าเวลานี้สัญโยชน์ตัวใดบ้างที่ยังขวางใจของเราอยู่ อรบรรดาสันสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เท่าที่พูดมานี้มองดูเวลามันก็หมด ผมคิดว่าการที่เอาจุดซอยความจริงน่าจะซอยมากกว่านี้ที่เวลาไม่พอ มาซอยกันเรื่องพระโสดาบันคิดว่าคงไม่เกินวิสัยของท่านที่จะพึงทำได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนั้นหลายมันฝึกฝนใน ด้านของ มโนวิธิเป็นของดีเพื่อเป็นการฝึกกำลังจิตให้มั่นคง ถ้าต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านบอกบาสกบาติกาบรรดาพระสงฆ์ภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าที่ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควร